กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Chunya XD กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Minecraft นะครับ วันนี้ <coughs> ก็ถ้าถามว่าของพวกนี้เอากลับมาได้ยังไงก็ ไปเก็บสิครับ ดีนะของมันไม่ตกลาวา ก็ตอนนี้ต้องการท็อตมากๆเลยก็ขาดไม้ก็ จะมาขุดไม้งั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลา ไปเจอกันตอนตัดเสร็จเลยแล้วกัน อู้นั่นมันแกะนี่ เดี๋ยวเวลาตาย หิวเนื้อ คราวที่แล้วหิวตาย ดาบแรงขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นไปฆ่าเพิ่มดีกว่า เผื่อเอาขนแกะมาทำเตียงจะได้นอน อู้ดูนะครับท่านผู้ชม มา เอาไว้ทีหลังแล้วกัน ไม่มีสัตว์อย่างอื่นเลยเลย สัตว์หายไปไหนหมด อืม ผมว่าเราควรออกเดินทางออกจากที่นี่ได้แล้วนะ ผมว่าเราไม่ควรอยู่ที่นี่ต่ออีกแล้วนะ ไม่งั้นเราจะไม่ค้นพบอะไรเลย ซึ่งตรงนี้เราก็ยังไม่ได้ไปสำรวจเลย ช่างมันขี้เกียจ ไปกันต่อ เราจะสำรวจ อู้นั่นไงแกะอีกตัว โอ้มันอยู่กับลูกอ่ะ อืม ฉันจะรอแกโตแล้วฉันจะกลับมาฆ่าแก ม้านี่เราเก็บเอาไว้เลี้ยง แล้วเผื่อเราได้อันม้าจะ จะเลี้ยง เกาะนี้มันก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ในน้ำไม่มีปลาสักตัวเลยเหรอ ถ้าเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ก็ดีนะสิ อืม ตรงนั้นมันอะไรอ่ะ <coughs> อู้แกะอีกตัว <coughs> เออสเลด <coughs> ไปจัดการมัน สวัสดีไอ้แกะ มองหน้าหาเรื่องเหรออืมมานี่ อืมได้เนื้อมาตั้งหก มีอีกหรือเปล่าวุไก่ ไก่จ้า ได้ยินไหมว่า ตัวอยู่ข้างหลัง เอาจริงๆนะพื้นที่โล่งขนาดนี้มันไม่มีสัตว์เลยเหรอ มีแต่ลา ลาเราควรเลี้ยงดีไหมวะ ฆ่าเอาหนังดีกว่า อู้แกะอีกตัว มาไม่ลาไม่ฆ่าละฆ่าม้าดีกว่าไม่ใช่ฆ่าแกะ นี่ไง แกมันไร้ประโยชน์ เออแต่ก็มีประโยชน์อยู่นะ เออ ไอ้นี่ขนเท้าทิ้งไป อืม ผมว่าวัวผมเริ่มหิวละ อืม ตรงนั้นมีต้นเห็ดด้วย นะเห็นไหมนะ เดี๋ยวผมเล็งให้ดู อุ้ยหมู จะหนีไปไหน มีแกะอีกแล้ว อยู่นิ่งๆหน่อยสิ เออ เบคอน เบคอน ได้เนื้อเบคอนมา อืม ป่าตรงนั้นอาจจะมีหมู่บ้านก็ได้ กินเบคอนดิบนี่แหละ อืม หลอดหารเต็มละ เออ ช่างมันขี้เกียจรอละ ไปต่อเลย <coughs> เดี๋ยววิ่งแล้วกระโดดไปสิ เดี๋ยวมันหิวเร็ว ผมได้ยินเสียงสไปเดอร์ ช่างมันเถอะ หมูอีกแล้ว ข้าเก็บไว้ก่อนดีกว่า ป่าอันใหญ่โตมโหฬาร ข้างในมันจะมีหมู่บ้านไหมเนาะ อย่างกับเขาวงกตอะมันแน่นไปหมดเลยเนี่ย เอ้า ก็นึกว่าจะใหญ่เล็กแค่นี้เองเหรอ <coughs> อืม ฝนตก นึกว่าจะใหญ่เล็กแค่นี้เอง โอ้ ผึ้ง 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 อืม น่ารัก น่ารัก บัว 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 สองตัวเลย ไม่มีหนังหน่อยเหรอ ดาบผมมัน damage เท่าไหร่เนี่ย damage แค่หกเองนะ บัวมันเลือดตั้งสิบ damage ตีที่เราตายเลยล่ะ <coughs> นั่นเต่า อืม ช่างมัน อืม ผมไม่อยากจะฆ่ามันผมอยากให้ทุกคนเห็นตลอดทางในการ เอ่อ เดินทางของผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างเดินทางผมก็เลยไม่อยากตัด ตายดิ เฮ้ย ทำไมไม่ยอมตีอ่ะ นี่เนี่ย อืม ได้หนังมาสาม อืม อืม ไบโอมภูเขา เขาบอกกันว่าไบโอมภูเขานั้นถ้ามีเหมืองข้างในนั้นมัน จะมีแร่ที่หายาก อืม เดี๋ยวค่อยกลับมาดีกว่า ผจญภัยหาบ้านใหม่ ป่านี่มันใหญ่นะ ใหญ่มากเลยแหละ ไม่มีที่จะปิดไปแล้วเนี่ย โอ้โห ข้างหน้าก็มีป่าอีก โอ้โห อุ้ยฟักทอง เก็บมา เก็บมา รีบไปเก็บ รีบไปเก็บ ฟักทอง มันเก็บได้อะไรนะ ไม้เหรอ เออ ใช่ใช่ใช่ อ้าว ไม่ตอบอ่ะ อ๋อ แค่นี้แหละ โอ้ย มันจะมืดแล้ว เตียง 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 เดี๋ยวมอนเกิดเร็วเข้า นอน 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 โอเค ฮู้ ไปกันต่อ ซอมบี้ใต้ทะเล ไม่ยุ่งดีกว่า อืม เหมือง ไม่เอาไม่ลง เราจะตามหาบ้านใหม่ นี่ป่ามันจะใหญ่ไปไหนเนี่ย อืม ผมพูดเสียงดังไม่ได้ครับ คือขณะนี้เวลา เออ เที่ยงคืนนะฮะ อัด โอ้โห ต่อจากป่าก็ยังมีป่าอีกเลย ที่ผมเมื่อไหร่จะรอดจากป่าเนี่ย <coughs> ไบโอมป่ามันช่างเยอะซะเหลือเกิน มีแบบไม่อั้นเลยนะเนี่ย <coughs> แกะสองหัวครับท่านผู้ชม ก็บ้าแล้วล่ะ มองหน้าทำไม มองหน้าอ้อนวอนไม่อยากตายเหรอ ได้ฉันจะไม่ฆ่าแก ซะเมื่อไหร่ล่ะ <coughs> อู้แกะอยู่กับลูก เดินหนี ลูกแกตายแล้ว <laughs> ไม่ฆ่าตัวแม่ด้วย <laughs> อืม ภูเขาอันใหญ่ เราควรไปอยู่ดีไหมนะ ให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์แล้วกันนะควรอยู่หรือไม่ อย่าลืมนะ ถ้าไม่คอมเมนต์ผมไม่อยู่นะ แต่มันก็สูงน่าอยู่จริงๆนะเนี่ย อืม เฮ้ย บ้าน หมู่บ้าน เฮ้ย เออ ใช่ใช่ใช่หมู่บ้าน เฮ้ย ผมเจอหมู่บ้านครับท่านผู้ชม ผมเจอหมู่บ้าน เฮ้ย หมู่บ้าน หมู่บ้าน มีม้าด้วย เฮ้ย หมู่บ้าน เราอยู่ที่นี่แหละ อยู่ใกล้ๆกับภูเขา เออ ไม่ต้องคอมเมนต์ละ อยู่ใกล้กันแบบนี้ ว้าว เมื่อเจอหมู่บ้านแล้วก็ทำอะไรครับ ปล้นสิครับ อืม อืม ก้อนฟาง ก้อนฟาง มากินทำไมล่ะคุด มีไอรอนโกเลม มีแมว ปลอดภัยแล้ว โอ้โห เยอะขนาดนี้ อยู่ได้เป็นชาติเลยเนี่ย บล็อกฟาง บ้านหลังใหญ่มันจะมีของให้ปล้นไหมเนาะ ว่างเปล่า ว่างเปล่า อู้กล่อง
กองสุกี้
เออ ขนมปัง <coughs> มีน้ำพุ บ้านหลังใหญ่ที่นี่ อย่างเกจะมีของหรือเปล่า อู้ มีชั้นหนังสือ เออ เลือกดีแล้วที่อยู่ที่นี่ พอเรามีโต๊ะเอนชาร์เราก็จะมาเอาชั้นหนังสือจากที่นี่นี่แหละ <coughs> เพื่อ ในกล่อง ว่างเปล่า แล้วเขาจะวางมาทำไม ฟาร์ม ว่างเปล่า โอ้โห หมู่บ้านนี้ อีกแล้วเหรอ ว่างเปล่า โอ้โห หมู่บ้านตั้งใหญ่มีไม่มีของเลยเหรอ โอ้โห ไม่มีของ นี่ มันให้มันได้อย่างนี้สิ โอ้โห แมป อืม แมปอะไรอะ ไหนดูหน่อย อ๋อ เป็นแผนที่ สามอันเลยเหรอ อืม ก็ดี ว่างเปล่า โอเค ทั้งหมดของหมู่บ้านที่นี่ Enderman โอ้ ปราสาท โอ้ ไม่ใช่ปราสาทอีก โบสถ์ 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 ไม่ใช่ปราสาท โอ้ ยังไม่บ้านเล็กๆตรงนี้อีกนะเนี่ย อู้ ของดี เก็บไว้ เก็บไว้ ไม่มีกล่อง เสา มันมีกล่อง เออ แกลงมาช้านะ ขึ้นไปเก็บช่างมันเก็บเก็บ เออ ช่างมันขึ้นไปเก็บนั่นแหละ เออ ไปสิ ไปข้างหน้า ว่างเปล่า ว่ายมันจนยังวะ อย่างน้อยก็มีไอรอนโกเลม <coughs> นี่มันโตยังเนี่ย น่าจะยัง อืม in love เหรอ in love ดัน ดัน สีพวกมีความรัก <laughs> นี่ นี่เนี่ย อะไรอะ ไหนลองเทรดดูซิเขาได้อะไร อืม ได้อิมมอรัล แล้วคนนี้ล่ะ อืม แล้วคนนี้ เอิ่ม ก็ดี แล้วคนนี้ อืม ได้ โอ้ กระดาษ ทำไมครับท่านผู้ชม หิวหิว โอ้ย หายหมดละ เราก็จะมืดแล้วด้วย ขออาศัยโบสถ์นี่แหละอยู่ อืม หมู่บ้านบีซี